โอเคครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูประสบการณ์ครั้งใหม่นะครับ เราจะมาฝึกยิงฝึกบินกันครับ โอเคครับคุณคิงครับ เอาดีๆครับ
อยากบินนะ มอสอยากบิน
อันนี้ของจริงแล้วมอสมาเร็ว
เดี๋ยวมอสดีๆก็ยิงที่พื้นเมื่อกี้มันไม่ยิงที่
โอเคครับ โอเค หนึ่ง สอง สามยิงเลย
สองสามสี่
เอ้ยเหมือนพลุเลยว่ะ ปัง
ไม่ตายเว้ย
เอ้ย เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ครับ
เดี๋ยวฆ่ามันดิ
หัวแตก <laughs> หัวแตก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปด้วยดีครับ เดี๋ยวครับ คุณคิงครับไปยืนตรงนี้ครับ อย่ากวนตีนครับ จนได้ครับ
ยืนได้ครับ ใช่มานอนเลย
ข้าวยังนุ่มนวล
มอสมันกดเลือดไงมอสมันใช้
<laughs>
คนดังขี้ คนมอสไม่ต้องโกรธ มาเร็วเดี๋ยวมายืนแล้วดิ
เอาเร็ว มาไปยืนตรงนี้เร็ว เฮ้ย เราขอยืนบ้างดิ
เฮ้ยมายิงใช้ skill นี้พร้อมกันมายิงที่พื้นตรงนี้เลย
โอเคครับคุณผู้ชมครับทีนี้ผมจะได้บินแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
จะออกเครื่องแล้วครับ
สองสาม
อ้าว
ไอ้เมียวตายเด้อ
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เราสองคนไม่ตาย
คุณผู้ชมก็อย่าไปทำตามนะครับ โอเคครับ ก็เท่านี้ก็บายบายครับ เดี๋ยวครับ คุณคิงคุณมอสครับ อย่าเพิ่งยิงผมครับ มายืนตรงนี้ครับ ตรงนี้คุณมอส ตรงนี้คุณคิง ตรงนี้ผม โอเคครับ มอสยืนตรงนี้ ยืนนี้ อย่าไปยืนใกล้คิง เราจะยืนตรงกลาง เราจะจบคลิป โอเค เข้าไป แล้วหันหน้าเข้าไป กด F ปุ๊บ ไอ้มอสมองตรงๆดิ โอเคครับ นี่ก็จบไปด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ